สวัสดีครับ ผมชิดจากช่องคิดไอเดียนะครับ คลิปนี้จะเป็นการรีโนเวทบ้านคลิปที่สามแล้วนะครับ
갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는
สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพามาเอาหน้าต่างตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็จะก่ออิฐปิดนะครับ หน้าต่างตรงนี้ผมจะไม่เอา อีกที่หนึ่งคือจะมารื้อหน้าต่างตรงนี้ออกด้วยนะครับ เพราะว่าเราจะติดหน้าต่างกระจก เรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ นี่ครับทำไปทำมาเจอปัญหานะครับ คนสมัยก่อนนี่ทำดีมากเลย ใช้พุกไม้นะครับ โอ้โหตอกเล่นผมงัดแทบแย่อะไรก็จะออกได้เลยทำแบบแข็งแรงและมั่นคงมากเลยนะครับ ไม่คิดว่าจะถอดออกเลยนะคนสมัยก่อนนี่สุดยอดมาก แต่ว่าการฉาบถือว่าฉาบดีมากนะครับ ฉาบแบบแข็งแรงมากเลยขนาดโดนแรงกระแทกโดนแรงอะไรไปยังไม่แทบจะไม่มีรอยร้าวเลยอ่ะถือว่าคนแต่ก่อนเก่งมากเลย ต่อไปนะครับ เราก็จะมารื้อหน้าต่างบานนี้ออกนะครับ เพื่อที่เราจะติดเป็นหน้าต่างอลูมิเนียมนะครับพอรื้อหน้าต่างเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก็เสร็จหมดแล้วนะครับสำหรับวิดีโอก่อและฉาบปูนนะครับ แล้วผมจะสรุปยอดค่าใช้จ่ายในท้ายคลิปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ